อันนี้คือขากล้องนะฮะนี่นะครับ ตัวนี้คือ คลายล็อกนะฮะ เพื่อจะให้หมุนซ้ายหมุนขวา นะครับ แต่ถ้าเรา อย่างเงี้ยบิดอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ไปเห็นไหม ถ้าเราจะแพนซ้ายแพนขวานะเราก็คลายนะครับ ไปอย่างนี้ครับนี่แล้วตัวเนี้ยโยกขึ้นโยกลงนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะโยกขึ้นโยกลงได้อย่างนี้อย่างนี้จะ smooth จะนุ่มนะฮะอย่างนี้นะ ถ้าเราบิดอย่างนี้ ล็อกไว้อย่างนี้มันจะขึ้นลงไม่ได้เห็นไหม แล้วก็ ตัวเนี้ยสามารถ นี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่ ขึ้นได้อย่างนี้นะฮะราคานี่ขึ้นได้อีกสองขั้นนะเนี่ย เอ๊ะหนึ่งขั้น นี่ ตัวเนี้ยก็บิดล็อก บิดล็อกถ้าไม่ล็อกก็อย่างนี้เนี่ยหุบขาได้ ถ้ากางขาสุดก็ล็อกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ล็อกไป เนี่ยแต่ถ้าสุด
เล่น
อันเนี้ยก็เนี่ย
ไปทำอะไรอ่ะ
แนวตั้งแนวนอนได้เห็นไหม ล็อก ล็อกเนี่ยอันนี้คือแนวตั้ง
ตอนนี้พี่แม่ง
แนวตั้ง
มีตังค์ในตัว200มูซาแบ่งกันไป100
อันนี้แนวนอน นะ
แล้วเดี๋ยวถ้ามี